เอาวะอย่างน้อยก Đây, <c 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 ็พอกระท่งหิวนี่จือสองคอไม่ว่าเฮ้ยเฮ้ยกเฮ้ยมึงจะไปไหนเอ้เอามาองกูขึ้นมาน่เ erm ้ยัวกว่กัวกูจะจะไนมาเอามา กล้วยเขาคืนแล้วนะครับอะไรอีกนะดูมันโอ้จ้าแข็งแรงครับรู้แล้วกล้วยของกูเป็่ยังไงถึงได้แรงดีอะแข็งละเกินเออกูทำแบบมึงไม่ได้หรอกกล้วมึงนี่จะจับไะไรขอนี้หัวแบะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคุอได้ไหมนี่เนี่ยเอาไป ตงันแล้ว <c oughs> หน่อยหน่อยเป็นไรหน่อย จะกินได้แล้วเนี่ยเอาไปย่างไฟมันหยดติอยู่ไไไไไไไหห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 นนนอออออยยยููู่่่่่่เฮ้มัสืีวา ปาหาไอ้ด้วยไอ้ไอ้ไน้องมาอยู่ข้างบนเดี๋ยวมันขี้รถหัวให้เราไปโอ้โหไอ้ดิอ้ไอกูจะพูดทำไมว้าจ้าสิ่งนั้นมาหาบอกนกขี้เป็นขี้เชียวไอ้นกไอ้นกมึงไปแดกมันเน่าเหมาเม็ดทิ้หายขี้มึงอ้าวนี่สองคนกูไปทำเลื่องอะไรกันวะนั่นเฮ้ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วลงมาลงมาลงมากินกล้วยเตียวกันนี่เร็วหนีหนีเร็วไอ้ซัเรีงมึงไปขึ้นมาเร็วหนีเร็ว ข้างล่างมีเสือเสือเหรอแหมมาเถอะแล้วกูจะเตะให้เป็นแมวละมึงตัวยาวตั้งหกศอกแล้ว็โอ้หกศอกเจอก้าในเหลือสามคืบเสือมันกินคนนะเว้ยกินคนกูนี่กินเสือเป็นอาหารว่างเว้ยอยู่ข้างลังมึงก